บริษัทมีเดีย เอ็กเพอร์ทีส อินเตอร์เนชั่นแนล ประเทศไทยจำกัด ทำบุญเลี้ยงพระครบรอบ 11 ปี เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2558 คุณธนาชัย ธีรพัฒนาวงศ์ ประธานบริษัทมีเดีย เอ็กเพอร์ทีส อินเตอร์เนชั่นแนล ประเทศไทยจำกัด และมูลนิธิรวมใจเผยแผ่ธรรมะ สถานีโทรทัศน์ธรรมะทีวี พร้อมทั้งคณะผู้บริหารและพนักงาน ร่วมกันทำบุญเลี้ยงพระ เนื่องในโอกาสครบรอบ 11 ปี แห่งการก่อตั้งบริษัทมีเดีย เอ็กเพอร์ทีส อินเตอร์เนชั่นแนล ประเทศไทยจำกัดโดยได้นิมนต์หลวงปู่บุญเรืองกิติปุญโญ เจ้าอาวาสวัดภูมุต ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยหลวงปู่สาครธรรมาวุโธ เจ้าอาวาสวัดเวฬุวัน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี และพระสงฆ์รวมเป็นจำนวน 9 รูป มาสวดเจริญพระพุทธมนต์ และฉันจังหันเช้า ณ หอประชุมใหญ่ ของมูลนิธิรวมใจเผยแผ่ธรรมะ เขตพระโขนง กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้บริษัท Media Expertise International ประเทศไทยจำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2547 เป็นผู้ผลิตนิตยสารทางเลือกใหม่ ที่มีสไตล์และรสนิยมระดับโลก ด้วยการนำเสนอนิตยสารที่เปี่ยมด้วยข้อมูลความรู้ที่ผ่านการคัดสรรอย่างมืออาชีพ เพื่อตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ของผู้คน และเหมาะสมกับผู้อ่านทุกเพศทุกวัย ด้วยการซื้อลิขสิทธิ์นิตยสารชื่อดังระดับโลก และทำงานร่วมกับสำนักพิมพ์ชั้นนำที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล อาทิ สำนักพิมพ์ IPC Media และ BBC ของประเทศอังกฤษ และสำนักพิมพ์ Hearst Magazine International ของประเทศสหรัฐอเมริกา ต่อมาเวลาประมาณ 10 นาฬิกาหลวงปู่บุญเรืองกิติปุญโญ เจ้าอาวาสวัดภูมุตได้แสดงพระธรรมเทศนา แก่คณะผู้บริหารและพนักงาน เรื่องเหตุสู่อบายภูมิของมนุษย์ มีรากฐานมาจากอกุศลที่เกิดจากการคิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว ทำให้เกิดความเสื่อมจากการเป็นมนุษย์ไปสู่อบายภูมิมี4ภพภูมิคือ สัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย และนรก พร้อมยกตัวอย่างพระเจ้าอชาตศัตรู ซึ่งเป็นโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร ผู้มีศรัทธาในพระเทวทัตทำให้หลงผิดทำการปิตุฆาตบิดาจนถึงแก่ความตาย เป็นอนันตริยกรรม แม้ชาตินั้นจะได้เป็นถึงกษัตริย์ แต่ก็เสื่อมจากมนุษย์ต้องตกไปสู่อบายภูมิคือนรกเป็นต้น ฉะนั้นการสั่งสมบุญด้วยการทำทานรักษาศีล และเจริญภาวนา จึงเป็นการสั่งสมบุญที่ถูกต้อง เป็นการเพิ่มศักยภาพของความเป็นมนุษย์ ที่รู้จักพัฒนาตนพัฒนาสติปัญญา ก็สามารถหลุดพ้นสู่นิพพานได้เช่นกัน จากนั้นคุณธนาชัยธีรพัฒนาวงศ์นำถวายผ้าไตรจีวรและเครื่องไทยธรรม พระสงฆ์ให้พรเป็นอันเสร็จพิธี สถานีโทรทัศน์ธรรมทีวี ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจใฝ่ในธรรม จูงมือคุณที่คุณรัก ชักชวนกันมาปฏิบัติธรรม น้อมนำอานิสงส์แห่งทานศีลภาวนา มาเป็นของขวัญอันล้ำค่าให้แก่กัน เนื่องในเดือนแห่งความรัก เป็นเวลา 2 วัน 1 คืน ตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 ณ วัดเวฬุวัน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีหลวงปู่สาครธรรมาวุโธ เจ้าอาวาสวัดเวฬุวัน เป็นพระวิปัสสนาจารย์นำปฏิบัติตามรอยพ่อแม่ครูอาจารย์สายพระป่าพระกรรมฐาน ท่านที่สนใจสามารถดูรายละเอียดและสมัครได้ที่ www.dhammatv.org หรือ www.facebook.com/dhammatvfanpage เบอร์โทรศัพท์ 02-391-3565-6 หรือ 081-498-6489